หลังจากท่านชมพอยกันแล้วตอนนี้มาชมกระบอง น้ำมันอาจจะน้อยไปหน่อยนะฮะ ปกติการหมุนชุดนี้ไฟจะสูงมาก วันนี้เรามาถึงท่านกันแล้วมาเยี่ยมเยือนถึงถิ่นกันเลยทีเดียวกับนิกกี้ไฟเกาะพีพีมนุษย์ไฟนะครับ ชมกันไปเรื่อยๆนะครับไม่ต้องรีบนะครับเราจะได้ดูกันนานๆ เชิญเลยนะครับสำหรับท่านที่มาใหม่นะครับสมาชิกที่มาใหม่นะครับเชิญด้านในกันเลยจับจองเก้าอี้หน้าเวทีครับ ขอบพระคุณครับสำหรับเสียงปรบมือขอเสียงดังๆอีกหนึ่งครั้งเร็ว ยังไม่จบยังไม่จบนะเพราะน้ำมันเราน้อยนะหาน้ำมันทั้งเมืองวันนี้ได้มา2 ขวดเอง